อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆ สลามค่ะเด็กๆห้องอนุบาลสามทุกคน วันนี้นะคะครูนีจะมาชวนเด็กๆทบทวนดูอากันค่ะ ซึ่งดูอาที่ครูนีจะชวนเด็กๆวันนี้นะคะ ก็เป็นดูอาที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน และก็เป็นดูอาที่เราเรียนตอนอยู่อนุบาลสอง วันนี้นะคะครูนีก็จะมาทบทวนให้เด็กๆฟังหกดูอาด้วยกันนะคะ จะมีดูอาอะไรบ้างนั้นมาฟังกันเลยค่ะ เริ่มที่ดูอาแรกนะคะ คือดูอาให้กับพ่อแม่ ร็อบบิฆฟิรลี วะลิวาลิดัยยา วารฮัมฮุมา กามาร็อบบายานี ซอกีรอ ดูอาที่สอง ดูอาเป็นลูกที่ดี ร็อบบีฮับลี มินัสซอลิฮีน ดูอาที่สาม ดูอาก่อนรับประทานอาหาร อัลลอฮุมมาบาริกลานา ฟีมารอซักตานา วะกีนาอาซาบันนัร ดูอาที่สี่ ดูอาหลังรับประทานอาหาร อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อะตออามานา วะซะกอนา วะจะอะลานา มุสลิมีน ดูอาที่ห้า ดูอาดื่มน้ำ วะซะกอฮุม ร็อบบุฮุม ชะรอบัน ตอฮูรอ ต่อไปดูอาสุดท้ายดูอาที่หกนะคะ คือดูอาดื่มนมค่ะ อัลลอฮุมมาบาริกลานา ฟีฮีวาซิดนา มินฮู เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังครูนี้ทบทวนทั้งหกดูอาแล้วรู้สึกว่าคุ้นหูกันบ้างไหมเอ่ยอ่าสำหรับคนที่อยู่บ้านนะคะ ที่ได้ทบทวนดูอาก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ส่วนเด็กคนไหนที่ไม่ได้ทบทวนก็พยายามทบทวนกันด้วยนะคะ เพราะดูอานะคะจะเป็นดูอาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ทุกๆการกระทำของเราเริ่มต้นด้วยดูอา มันจะทำให้ชีวิตของเรานะคะ มีความบารอกัตมากขึ้น อย่าลืมทบทวนทุกๆวันนะคะ อ่าฟังครูนีทบทวนดูอาไปแล้ว ก็ถึงคิวเด็กๆจะทบทวนให้ครูนีฟังบ้างนะคะอ่าวันนี้นะคะครูนีก็จะมาเชิญชวนเด็กๆนะคะ ทบทวนที่หกดูอาที่ครูนีได้ทบทวนไปเมื่อกี้ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอคลิป แล้วก็ส่งมาให้ครูนีทางไลน์กลุ่มนะคะ โดยที่ใครที่ส่งมานะคะ ครูนีก็จะมีใบประเมินแบบนี้นะคะอ่าอย่างเช่นนะคะ เด็กชายมุคลิกได้ทบทวนดูอาให้กับพ่อแม่ครูนีก็จะติ๊กตามนี้เลยค่ะ ตามนี้อ่าทั้งหมดมันมีดูอาที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดเลยนะคะ ครูนีจะต่อยอดจากอนุบาลสองนะคะอ่าอย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปส่งมาด้วยนะคะอ่าครูนีก็วันนี้นะคะครูนีก็จบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะคะ เด็กๆถ่ายวิดีถ่ายคลิปกันส่งมาด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์